ยิ่งขึ้นหนักเข้าไปอีก
อืม มันตรงที่ไหนอะคะสุขุมวิทยี่สิบสองอะไรเจ้
ยี่สิบสองยี่สิบสองป๋ายี่สิบสอง
นั่นน่ะใกล้ทาง รถ
อุ้ยไฟ
รถไฟ
ต้องติดกับรถไฟฟ้าอุ้ย
แดง
มันใกล้รถไฟฟ้าไหมเนี่ย
อืม
my god
ตรงนั้นเป็นตึกเก่าทั้งนั้นเลย
อุ้ยเตียงมันเริ่มเยอะแล้วว่ะเจ้
อืม มันเยอะมันเยอะ
โอ้
รถกว่าจะมาแหมเอ้ย
เบ๊จ๋า เบ๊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 ไฟไหม้ไฟไหม้
เพื่อนถ่ายไว้แล้วนะบอกเราลิงก์ใน Socialcam
สุขุมวิทยี่สิบสองเปล่าตอนนี้คอนโดไม่มีไฟเลย no light เลยอ่ะ no power I think สุขุมวิทยี่สิบสอง we saw ควันน่ะรอด มีควันเยอะมาก ตอนนี้เห็นควันเยอะมากจากคอนโดฮันนี่
น่าจะสูงไหมเจ๊
Yeah and ไฟดับหมดเลย ไม่มีอิเล็กทรอนิกส์ไฟเลย
เตียงน่าจะเป็นที่บ้านไหมอะ
How we gonna walk? It's not our building อันนี้สุขุมวิทยี่สิบสอง I think we saw. I don't know why they cut it. I don't know. เห็น